วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2567 กับผมเจมส์เต็มข้อสำหรับวันนี้ครับจัดไปเลย 3 คลิปเน้นๆ คลิปแรกเนี่ยจะเป็นพรีเมียร์ลีกล้วนทั้ง 3 คู่เลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยครับ คู่แรกครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางฝั่งเบอร์ลี่ head to head ในการพบกัน 5 เกมหลังครับเป็นเชฟฟิลด์ชนะ 2 แล้วก็เป็นเบอร์ลี่ชนะ 3 ครั้ง ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทางฝั่งเชฟฟิลด์ครับไม่ชนะใครเลย เสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทางฝั่งเบอร์ลี่เนี่ยชนะ 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเองทางด้านนี้ครับต้องบอกว่าเป็นศึกที่แบบโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นศึกหนีตกชั้นเลยสำหรับคู่นี้ฟอร์มค่อนข้างใกล้เคียงกันสำหรับ 2 ทีมท้ายตาราง เจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์และผู้มาเยือนอย่างเบอร์ลี่เนี่ยว่าการตามตรงเนี่ยเกมนี้โอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงแล้วก็ออกได้ 3 หน้าเลยคู่นี้เป็นบอล 3 หน้า แล้วก็ต้องการแต้มกันทั้ง 2 ทีมเลย แต่ว่าน่าจะตกกอดคอตกชั้นแน่นอน ถ้าจะเลือกฝั่งเนี่ยก็ยังเชื่อใจทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่แล้วกันวัดจาก head to head เพราะว่าเชฟฟิลด์เนี่ยผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นให้ไปที่เบอร์ลี่ได้เลยครับ คู่ต่อมาครับลูตันวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ด head to head ในการพบกัน 5 เกมหลังครับเป็นลูตันเนี่ยชนะได้ 1 เกมเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยชนะได้ 4 เกม ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของลูตันทาวน์ครับชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกม ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยชนะ 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 ครับต้องบอกว่าคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่อยู่ในโซนตารางท้ายตารางเหมือนกัน เรียกได้ว่าคู่นี้ก็ต้องการแต้มเหมือนกันอีกหนึ่งคู่ เพราะว่าต้องหนีตกชั้นแล้วก็หนีตายกันทั้ง2ทีม คู่นี้มีโอกาสจบเสมอค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นบอล3หน้าอีกหนึ่งคู่ แต่ว่าถ้าวัดจากทุกอย่างและก็ยังมั่นใจทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดหน้าวัดมากกว่า แล้วก็งานนี้คิดว่ามีโอกาสที่จะชนะลูตันทาวน์ไปได้ ฉะนั้นให้ไปที่เบรนท์ฟอร์ดได้เลยครับ และคู่สุดท้ายครับวูฟแฮมตันวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางฝั่งอาร์เซนอล head to head ในการพบกัน 5 เกมหลังครับโอ้โหคู่นี้เป็นบอลแพ้ทางเลย เป็นทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยชนะได้ 5 เกมเลย ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของวูฟครับไม่ชนะใครเลยเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกม ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังครับของทางฝั่งอาร์เซนอลพอชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม นัดล่าสุดเพิ่งตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาด้วยสำหรับทางฝั่งของอาร์เซนอลเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันเนี่ยอาการไม่ค่อยสู้ดีเลย 5 เกมหลังเนี่ยโอ้โหไม่ชนะใครเลยต้องพูดว่ายากจริงๆ พอมาเทียบกับอาร์เซนอลเนี่ยที่แฟร์ฟอร์มแกร่งก็จริงแต่ว่าโอ้โหยังแกร่งแน่นอนสำหรับอาร์เซนอลถึงแม้ว่าจะแพ้ 2 นัดล่าสุดในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ทางฝั่งของในลีกให้แพ้ให้กับแอสตันวิลล่าเนี่ยแต่ว่าวันนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์อยู่ ฉะนั้นวัดใจไปที่ทางฝั่งของอาร์เซนอล1ลูกหน้ามีเห็นรอลุ้นประตูที่ 2 ได้เลยสำหรับอาร์เซนอล สรุป 3 คู่ที่ชื่นชอบวันนี้ครับ ทางฝั่งของเบอร์ลี่เบรนท์ฟอร์ด แล้วก็ทางฝั่งของอาร์เซนอลก่อนจะจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปที่ 2 จะเป็นคู่ใหญ่ๆตาม 5 ลีกใหญ่ยุโรป แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมครอบครัวทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์เลย ทุกวันนี้จัดกิจกรรมแจกหนักตลอดทั้งเดือน รับไปเลยเสื้อฟุตบอลย้อนยุค 1 ตัวเพียงแค่ทายผลฟุตบอลแค่นั้นเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ